สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นการ review เจ้าร่มตัวนี้นะครับ จะเป็นร่มของทาง jisulife นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ พัดลมมือถือนะครับ แต่ตอนนี้เขามีนอกจากพัดลมมือถือเนี่ยเขาก็จะมีพวกพัดลมตั้งโต๊ะที่แบบพกพาไปข้างนอกได้แล้วนะครับ ทีเนี้ย product เขาเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจ้าร่มตัวเนี้ยมันมีดียังไงนะครับ ก็มาดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นรุ่นนะครับ ก็ jisulife นะครับ Sun Life 1 นะครับ ก็คุณสมบัติก็บอกตามนี้นะครับ ก็ เบานะครับ แล้วก็สำหรับเหมาะพกพานะครับ ก็กัน เป็น UPF นะครับ 50 บวกนะครับ ก็คือมีเคลือบ ตัวกัน UV นะครับ กล่องก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมแกะแล้วเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผม unbox ให้ดูนะครับ ของข้างในนะครับ ก็ตอนที่มาเนี่ยก็จะมีเจ้าร่มนะครับอยู่ในนี้นะครับ โดยที่จะห่อ ตัวกระดาษนี้มานะครับ พลาสติกนี้มา แล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ก็จะมี สายชาร์จนะครับ ทำไมถึงมีสายชาร์จนะครับก็เพราะว่าเจ้าร่มตัวนี้มีพัดลมมาให้ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ของแถมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือซองนะครับ ซองใส่ร่ม ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเจ้าซองนี้นะครับ ก็มีข้อดีคือมันมีกระดุมมาให้นะครับสำหรับขยายนะครับ ซึ่งจะทำให้เวลาเก็บเนี่ย ก็จะง่ายกว่า ร่มซองทั่วไปนะครับ ที่มันขยายไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ปุ๊บแล้วก็รูดเข้าไปเลย นะครับ แล้วก็ติดแบ็คนะครับ ทีนี้แล้วก็ตัวซองเนี่ยก็จะมีกระเป๋าจะมีตัวที่ถือมาให้ด้วยนะครับ ที่ผม review อยู่ตอนนี้ก็คือฝนตกอยู่นะครับ ก็ช่วงนี้หน้าฝนเนาะก็ review ร่มนี่แหละเหมาะสุดแล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็น ใบประกาศนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวร่มกันเลย ตัวร่มนะครับ ก็ จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวเอาออกจากซองก่อน ไอ้เจ้าตัวซองเนี่ยก็จะวัสดุเป็น แบบเดียวกับตัวผ้าร่มเลยนะครับ แบบเดียวกันคือด้านในเนี่ยมันจะมีเคลือบตัว กัน UV มาให้ด้วยนะครับ โอเค ตัวร่มนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ความยาวก็น่าจะประมาณ 28 เซนนะครับ หรือประมาณ 30 เซนนะครับ โดยที่ตัวร่มเนี่ยมันก็จะมีตัวคล้องข้อมือมาให้ด้วยนะครับ อันนี้มันจะติดมากับร่มเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวร่มอันนี้นะครับ ตัวนี้ตรงจะเป็นที่รัดนะครับ จะเป็นเวลโครนะครับหรือตีนตุ๊กแกนะครับ ก็วัสดุตรงนี้จะเป็นด้านๆนิดนึงนะครับ เพื่อให้แบบเหมือนจับแล้วรู้เลยว่าตรงเนี้ยเป็นสวิตช์ที่สำหรับดึงนะครับ แล้วก็ตัวด้ามนะครับ อันนี้ที่บอก จะเป็นพัดลมนะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องชาร์จนะครับ โอเค ก็ตอนใช้งานเนี่ยก็แนะนำว่า อย่าไปโดนน้ำแล้วกันมันจะได้พัดลมได้ไม่เสียเนาะ โอเคก็เดี๋ยวมาลองกางให้ดูนะครับ ก็ดึงนี่มาอันนี้จะเป็นร่มระบบแมนนวลนะครับ ก็เขย่าก่อนนิดนึงนะครับก่อนกางแล้วก็ ดึงออกมานิดนึงนะครับให้มันปลดล็อกแล้วก็ ดึงเข้าไปสุดเลย นะครับ ขนาดก็93 เซนนะครับจากที่เขาวัดกันมานะครับก็จะสังเกตว่าด้านในเนี่ยจะเป็นเคลือบ กัน UV กันแสงกันความร้อนเอาไว้นะครับจะเป็นฉนวนนะครับ ก็ตัวโครงสร้างก็จะเป็น6ก้านนะครับ ตัวก้านนี่จะเป็นโลหะนะครับแต่ตรงเนี้ยตรงที่จับเนยตรงเนี้ยจะเป็นพลาสติกนะแต่ก็ เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะครับ โอเค วิธีหุบนะครับก็แค่ จับไอตัวก้านพลาสติกนะครับ ด้านบนเนาะ จับก้านพลาสติกนะครับแล้วก็สามารถดึงลงมาได้เลยนะครับมันก็จะปลดล็อกนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะครับซึ่งตรงนี้จะสังเกตนะครับ ตัวที่ด้ามเนี่ยมันจะมีล็อกอยู่เป็นจุดๆนะครับตรงนี้1ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อีก1นะครับ เวลาเราเก็บเราก็สามารถดึงลงมาได้เลย นะครับแล้วก็ล็อกที่ตัวนี้อันหนึ่งนะครับ ก็จะเท่านี้เลยนะครับ สำหรับเจ้าตัวร่มนี้นะครับ อันนี้เป็นร่มที่บอกครับขนาดมันแค่93เซนนะครับก็เหมาะสำหรับกางคนเดียวนะครับแล้วก็ ถ้าจะให้ดีเลยเนี่ยถ้าจะเอาไปกันฝนด้วยเนี่ยก็คือควรจะต้องเป็น ผู้หญิงตัวเล็กหน่อยนะครับ อย่างที่ผมใช้อยู่เนี่ยผม สูง169เซนเนาะแล้วก็หนักประมาณ90นะครับก็เอาไปใช้กันฝนเนี่ยก็เรียกได้ว่าพอดีตัวเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีฝนมีเอียงนิดนึงเนี่ยก็คือเปียกนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นที่สุดของมันกันก่อนนะครับ ก็คือตัวพัดลมนะครับ เดี๋ยวผมขอรวบ ลมแป๊บหนึ่ง โอเคก็ตัวพัดลมนะครับอย่างที่บอก มันก็จะออกมาตรงนี้นะครับ ตามรูพวกนี้พอกดนะครับปุ๊บ อันนี้ลมก็จะทำงานนะครับโดยที่พัดลมเนี่ยมันก็จะเป่าขึ้นมาด้านบนนะครับจากร่องพวกนี้นะครับ ก็วิธีการใช้งานให้ลมมันโดน ให้มันโดนเราเนี่ยก็คืออาจจะต้องแบบยกร่มขึ้นมาแล้วเอาตัวด้ามเนี่ยเอาไว้ใกล้ๆหน้าหน่อยนะครับเพราะว่าลมมันขึ้นด้านบนเท่านั้นนะครับ คือหลักการเขาคิดว่าเขาน่าจะแบบเหมือนเปิด ลมเนี่ยให้มันพุ่งขึ้นไปแล้วก็ให้มันไปกระแทกกับตัวร่มเนี่ยครับแล้วก็ให้มันแบบเป็นลมอ่อนๆลงมาอีกทีนึงแต่ว่าใช้งานจริงแล้วมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ อ๋อพัดลมมี3เบอร์นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ฟังดูนะเบอร์1นะครับ ดังประมาณนี้นะเบอร์2นะครับ และเบอร์ 3 ก็เรียกว่าถ้าไปเปิดข้างๆคนอื่นเขาเนี่ยก็ดังใช้ได้เลยนะครับแต่ ถ้าเราเอาไป ตอนกลางตอนฝนตกเนี่ยคงไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าแบบเอาไปกันแดดเนี่ยก็อาจจะแบบ มีรบกวนได้บ้างนะครับแล้วก็ถ้าเอาไปกันแดดเนี่ยเวลาที่เราเปิดพัดลมเนี่ยครับ มันก็คืออย่างที่บอกนะการทำงานของพัดลมเนี่ยก็คือการดูดอากาศรอบๆเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็คือมันก็ตรงเนี้ยมันก็จะเป่าลมร้อนออกมาเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมถามว่า มีพัดลมเนี่ยมันจำเป็นไหม ผมคิดว่ามันไม่จำเป็นเลยนะครับจริงๆถ้ามันเอาฟีเจอร์เนี่ยออกไปนะครับแล้วก็ ไปลดราคาลงสักหน่อยหนึ่งสัก100อะไรเงี้ยก็จะดีมากเลยนะครับแล้วก็มันจะช่วยให้ ร่มตัวเนี้ยเป็นร่มแบบเหมาะสำหรับพกไปทุกที่นะครับหรือว่าจะไปวางในรถก็ได้นะครับเพราะว่า พอไม่มีพัดลมเนี่ยมันก็จะไม่มีแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะไม่ต้องแบบกังวลเรื่องการที่แบบว่ารถจอดตากแดดแล้วอากาศร้อนจะทำให้แบตระเบิดอะไรเงี้ยครับ ซึ่งอันนั้นผมคิดว่าน่าจะดีกว่านะครับ ส่วนจากที่ไปใช้งานมานะครับก็คือ ตัวผ้าเนี่ยก็กันแดดได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็เป็นผ้าที่ค่อนข้างหนา นะครับ อันนี้เดี๋ยว ตอนท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะลองส่องกับตัวไฟสตูของผมแล้วกันนะแต่ไฟสตูผมเป็นไฟดวงเล็กนะแต่ว่าน่าจะ พอได้นะครับก็คือเดี๋ยวผมจะเทียบกับ ตัวร่มธรรมดาให้ดูนะครับ ก็สรุปนะครับ สิ่งที่ชอบนะครับก็คือ น้ำหนักมันไม่ได้หนักมากนะครับประมาณ300กว่ากรัมนะครับก็คือประมาณ3ขีดนิดๆนะครับ แล้วก็ ตัวผ้าเนี่ยบังแดดได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็วัสดุ อุปกรณ์วัสดุทั้งหลายนะครับพวกโครงพวกนี้ก็คือค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เนี่ยก็โอเคนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ไม่ชอบนะครับก็คืออันดับหนึ่งเลยก็คือไอ้เจ้าพัดลมเนี่ยแหละอย่างที่บอกถ้าเอาออกไปได้แล้วน้ำหนักมันน่าจะทำให้น้ำหนักมันเบาลงได้มากกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ ขนาดเวลาที่กางนะครับที่เล็กไปหน่อยนะครับซึ่งอันนี้มัน93เซนนะถ้าเกิดว่า มันได้สัก100เซนหรือว่า98เซนเนี่ย ผมว่ามันจะใช้งานได้ กว้างกว่านี้เยอะเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้อสังเกตนิดนึง ก็คือตัว ด้ามจับตรงเนี้ย มันจะเป็นวัสดุแบบพลาสติกเคลือบด้านๆมานะครับก็ให้สัมผัสที่ค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่าทีเนี้ย ของผมเนี่ยมันเป็นเลอะมาละก็คือมันแค่แบบโดนอะไรแบบสะกิดนิดหน่อยก็คือมันก็เลอะเลยนะครับแล้วก็เช็ดไม่ออกนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูการทดสอบการส่องกับไฟสตูแล้วกันนะครับ มาต่อกันที่การ บังแดดนะครับอันนี้ผมใช้ไฟสตูเป็น ของ Ulanzi นะครับ LT28 นะครับจะเป็นกำลังไฟ 40 วัตต์นะครับแต่ว่าผมเปิดแค่ 75% นะแล้วก็ใส่ตัวไอ้ diffuser ไว้นะครับ เพราะว่าแค่นี้ก็แสบตาจะแย่แล้วนะครับก็ใช้อุณหภูมิแสงที่ 65K นะครับ ก็เดี๋ยวลองกันที่ร่มธรรมดาก่อนนะครับอันนี้เป็นร่มออโต้นะที่ผมใช้มา พักหนึ่งแล้วนะครับก็ใช้มาตลอดแหละ นะโอเคเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับกางเลย จะสังเกตเลยนะครับว่าอันเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันมีกัน uv ไหมนะก็ แต่เนี้ยสังเกตว่ามันทะลุมาเลยนะครับเห็นได้อย่างชัดเจนเลยเนาะ ว่ามันไม่กันอะไรเลยนะครับ ก็อันเนี้ยไว้กันฝนได้นะครับเพราะว่ามัน ขนาดค่อนข้างจะกว้างกว่าของ jisulife นะครับอันนี้ประมาณ110เซนมั้ง โอเค ต่อไปมาดูของ jisulife กันนะครับ ก็วิธีการนะครับก็ดึงออกไป อันนี้จะสังเกตเลยนะครับว่ามันบังไอตัวไฟสตูผมไปมิดเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับยังไงถ้าสนใจนี่เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามตรงไหนก็ คอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ